ประพลนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานใจจดใจจ่อกับมือถือให้ปานตะวันโทรมาแต่ไม่มีวี่แวว จังหวะนั้นอานนท์เดินเข้ามาร้องเรียกเขาทำให้เขาตื่นจากภวังค์ถามว่ามีอะไร อานนท์อยากรู้ว่าเมื่อคืนเขาคุยอะไรกับปานตะวัน เขาแค่ให้เธอตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรภายในวันนี้ ถ้าไม่ตกลงก็ทางใครทางมัน ฉันเพิ่งโทรหาแม่คุณปานให้ช่วยคุยให้ไม่รู้เป็นยังไงมั่ง แกนี่ถ้าจะสนิทกับบ้านนี้นะ ทั้งแม่ทั้งน้อง ก็นิดหน่อยน่าเออ ฉันมีอะไรจะถามแก เรื่องเมื่อคืนที่ตั้มพูด นี่แกคิดว่าฉันจะชอบยายแมวยั่วสวาทงั้นเหรอ แกกับฉันเป็นเพื่อนกัน ฉันรู้ว่าแกชอบยายแมวนั่น เพราะฉะนั้นแกไม่ต้องเป็นห่วง ฉันไม่มีทางชอบผู้หญิงแบบนั้นหรอก แกก็น่าจะรู้ดี ประพลพยายามพูดให้อานนท์สบายใจ แต่ตนเองกลับรู้สึกแย่ เพราะมีใจให้เธอไปแล้วเต็มๆ ค่ำแล้ว ปานตะวันยังนั่งมองมือถือตนเองอยู่อย่างนั้น สุดท้ายหยิบขึ้นมาโทรหาประพลแต่เขาอาบน้ำอยู่เลยไม่ได้ยินเสียง เธอรอสักพักก็วาง เนื่องจากไม่มีใครรับสาย อึดใจมีเสียงมือถือของเธอดังขึ้น ปัทมาโทรมาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุตอนนี้อยู่โรงพยาบาล ปานตะวันรีบลงไปบอกจันทนีก่อนจะพากันออกจากบ้านไป ไม่นานนักทั้งคู่มาถึงห้องฉุกเฉิน เห็นปัทมานอนอยู่บนเตียงมีผ้าพันแผลพันไว้ที่แขนกับที่หัว นอกจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแตกหัก ปานตะวันต่อว่าน้องไหนบอกว่าได้งานทำที่ค่ายเพลงแล้วจะเลิกแข่งรถ เธออ้างว่าเบื่อก็เลยไปแข่งรถแก้เซ็ง ปานตะวันสั่งห้ามทำแบบนี้อีก เป็นอะไรมากกว่านี้จะทำยังไง เลิกบ่นเถอะ ไปจ่ายค่าโรงพยาบาลจะได้กลับบ้านสักที ปานตะวันถึงกับหน้าเครียดไม่รู้จะโดนค่ารักษากี่บาท ระหว่างนั้นประพลโทรมา เธอเดินเลี่ยงไปรับสายหน้าห้อง บอกเขาพอดีติดธุระเดี๋ยวโทรกลับยังไม่ทันวางสาย พยาบาลเดินมาเชิญให้เธอไปจ่ายเงินที่ฝ่ายการเงินของโรงพยาบาล เธอพยักหน้ารับรู้แล้วคุยสายกับประพลว่าแค่นี้ก่อนเขาร้องเรียกไว้ถามว่าอยู่ไหนเป็นอะไรหรือเปล่า เธอไม่ได้เป็นอะไร ปัทมาต่างหากที่ประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยแล้ววางสายไปเลย ค่ารักษาพยาบาลของปัทมาเป็นเงิน หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ปานตะวันถึงกับหน้าเสียบอกให้แคชเชียร์รอสักครู่แล้วเดินไปกด เอ ที เอ็ม ปรากฏว่ามีเงินไม่ถึงหมื่น เธอถอนเงินทั้งหมดเดินกลับมาที่ฝ่ายการเงิน ต่อรองขอเป็นผ่อนชำระจะได้ไหม แคชเชียร์ขอแจ้งหัวหน้าก่อน แต่คิดว่าไม่น่าจะได้ เป็นอย่างที่แคชเชียร์แจ้งไว้ ทางโรงพยาบาลไม่ยอมให้ผ่อนชำระ ปานตะวันนั่งมองใบเสร็จ ครุ่นคิดหนักจะทำอย่างไรดี จังหวะนั้นประพลเข้ามาดึงใบเสร็จไปจากมือเธอเอาไปจ่ายเงินให้ แล้วกลับมาบอกเธอว่าเป็นหนี้เขาเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ หมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท เธอขอบคุณเขามากแต่อดสงสัยไม่ได้ว่าเขารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร น้องเธอโทรหาฉัน และทำไมเธอถึงไม่บอกฉัน ฉันไม่อยากรบกวน อีกอย่างก็ไม่อยากเป็นหนี้คุณเพิ่มด้วย และถ้าไม่เป็นหนี้ฉัน เธอจะทำยังไง คำถามของประพลทำเอาปานตะวันอึ้ง คิดหาคำตอบไม่ทัน เขาอยากรู้เรื่องทำเพลงเธอจะเอาอย่างไร มีเวลาให้ตัดสินใจอีกห้านาที เธอตกลงใจจะทำเพลงกับเขาตั้งแต่โทรหาเขาทีแรกแล้ว ในเมื่อตกลงกันได้ ประพลเห็นควรให้เริ่มงานกันได้เลย ปานตะวันรับคำแล้วยื่นมือไปให้เขาจับ สัญญาไงคะ ว่าเราจะร่วมงานกันแบบไม่มีปัญหา เขาไม่ยอมจับมือด้วย เอานิ้วดันมือเธอออก บอกว่าอย่ามาใช้ลูกไม้ตื้นๆแตะอ่างเขา เธออดขำกับท่าทางของเขาไม่ได้ เขาบอกเธอว่าพรุ่งนี้เจอกัน แล้วอย่าลืมพาเพื่อนๆมาด้วย จากนั้นเขาผลักจากไป การมาจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลของประพลคราวนี้ ทำเอาปัทมาถึงกับเพ้อ นี่ถ้าเขาไม่ปลื้ม เธอคงไม่มาช่วยจ่ายเงินให้แล้วให้นึกสงสัยทำไมเขาถึงรีบกลับ ยังไม่ทันได้เจอกันเลย หรือว่าปานตะวันกันไม่ให้เขามาเจอเธอ พี่จะทำแบบนั้นทำไม เขาอยากจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขา แล้วที่เขามาจ่ายเงินก็ไม่ได้ให้ฟรีๆนะ พี่ต้องจ่ายคืนเขาอยู่ดี จันทนีสั่งให้เลิกเถียงกันได้แล้ว ใครจะจ่ายก็ไม่สำคัญ กลับมาบ้านได้ก็ดีแล้ว คราวหลังอย่าไปแวนอีกก็แล้วกัน เงินทองแทนที่จะได้เอามาทำอย่างอื่น ก็มาจ่ายค่ารักษาพยาบาลหมด ปัทมาสวนทันที ทำอย่างอื่นที่แม่ว่าคือเข้าบ่อนใช่ไหม จันทนียอมรับหน้าซื่อว่าใช่ แล้วหันไปทางปานตะวัน ไหนๆ คุณอะไรนั่นก็จ่ายตังค์ให้แล้ว แกมีเงินเหลือบ้างไหม เอามาหน่อย จันทนีเห็นปานตะวันชักช้าจัดแจงกระชากกระเป๋าถือของเธอมาหยิบเงินเอง หยิบไปเกือบหมดเหลือแค่เศษเงินไว้ให้เจ้าของที่ได้แต่มองตามเหนื่อยทั้งกายและเหนื่อยทั้งใจ ทางค่ายเพลงเรียกปานตะวัน ตั้มและเดี่ยวเข้ามาเซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัด โดยจะให้ปานตะวันเป็นศิลปินเดี่ยว ส่วนตั้มกับเดี่ยวจะฟอร์มวงให้ใหม่ และหานักร้องนำคนใหม่มาให้ ถ้าทั้งคู่ไม่ติดขัดอะไร เดี่ยวกับปานตะวันยิ้มให้กันก่อนลงมือเซ็นสัญญา แต่ตั้มไม่ยอมเซ็นจะขอดูก่อนว่านักร้องที่จะมาทำงานด้วยเป็นใคร อ้างไม่อยากถูกมัดมือชก ปานตะวันส่งสายตาเป็นทำนองขอร้องให้เขาเซ็นสัญญา แต่เขายืนยันว่าจะขอดูก่อน เธอพยักหน้าอย่างเข้าใจ ปณิตาแขวะ เขาคิดว่าตัวเองสำคัญ ทำเป็นเล่นตัว พี่นนท์คะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้จัดการแผนงานในส่วนของปานตะวันก่อนนะคะ ส่วนของคนอื่นรอให้พร้อมก่อนแล้วกัน ปณิตาพูดจบ หันไปยินดีกับปานตะวันที่ได้ร่วมงานกัน แล้วยื่นมือไปให้จับ เธอก็เลยจับมือด้วย อารมณ์ไหนของนางวะเนี่ยมีจับมือซะด้วย เดี๋ยวหันไปกระซิบกับตั้มทุกคนอึ้งไม่แพ้กันที่เห็นปณิตาญาติดีกับปานตะวันอานนท์ไม่ขัดข้องที่ตั้มจะเลื่อนการเซ็นสัญญาไปก่อนแต่ในส่วนของปานตะวันมินจูจะเป็นคนดูแลเรื่องคิวและเตรียมตัวในด้านต่างๆมินจูยื่นตารางซ้อมกับตารางการอัดเสียงให้ปานตะวันโดยที่ประพลย้ำให้เธอตั้งใจทำงานให้มากๆด้วยเธอรับคำจากนั้นต่างคนต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตนเอง หลังจากเซ็นสัญญาเข้าสังกัดค่ายเพลงอย่างเป็นทางการปานตะวันซ้อมเต้นอย่างหนักเมื่อสะดุดล้มเธอจะลุกขึ้นมาฝึกฝนใหม่โดยมีอานนท์มาคอยส่งน้ำส่งกำลังใจให้ขณะที่ประพลได้แต่แอบมองอยู่ห่างๆปานตะวันตั้งใจทำงานในหน้าที่ของตนเองทั้งการซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลงและงานเป็นเด็กเสิร์ฟซึ่งรับจ็อบพิเศษหลังซ้อมเพลงเสร็จ อานนท์มาคอยยืนดูปานตะวันซ้อมเต้นเหมือนเช่นเคยประพลแอบมองอยู่แต่พอเธอหันมาเห็นเขาก็รีบหลบออกมาปัทมาเห็นหลังเขาเดินออกไปไวๆรีบเดินตามจนทันถามว่ามาดูพี่ปานซ้อมเหรอเขาพยักหน้า คุณประพลไม่ต้องห่วงนะคะพี่ปานเขามีคุณอานนท์ดูแลอย่างใกล้ชิดพี่ปานยังบอกปัดเลยนะคะว่าโชคดีที่มีคุณอานนท์คอยดูแลให้คำแนะนำโน่นนี่เขาก็รู้สึกสบายใจแล้วดูท่าทางเขาก็มีความสุข มากๆเวลาอยู่กับคุณอานนท์นี่ปัดเองก็ไม่ต้องทำอะไรเลยปัทมายุแยงเสร็จแตะแขนประพลถ้าเขามีงานอะไรให้เธอช่วยก็บอกได้เธอยินดีทำให้แล้วยิ้มหวานหยด เขาเอามือเธอที่แตะแขนเขาออก มีธุระแค่นี้ใช่ไหมฉันไปทำงานก่อนนะประพลว่าแล้วเดินจากไปไม่สนใจปัทมามองตามยิ้มพอใจที่เสี้ยมเรื่องปานตะวันกับอานนท์จนประพลอารมณ์บูดก่อนหันหลังจะกลับห้องซ้อมแต่ต้องชะงักเมื่อเจอปณิตามองเหลอยู่ก่อนจะต่อว่าเธอที่มายืนอ่อยเกาะแขนคุณกับประพลอยู่ได้ทั้งที่เขามีแฟนแล้วสองสาวมีปากเสียงกันปณิตาเถียงสู้ไม่ได้เงื้อมมือจะตบ ปัทมาขู่ถ้าตบมามีตบกลับแล้วยื่นหน้าให้อย่างท้าทายก่อนจะมีการเปิดศึกฝ่ามือพิฆาตกันขึ้นมินจูเข้ามารายงานปณิตาเสียก่อนว่ามีแขกมารอพบที่ห้องทำงานสองสาวถึงได้แยกย้ายกันไปคนละทาง ไม่ว่าปานตะวันจะฝึกซ้อมอะไรจะมีอานนท์คอยเฝ้าดูเป็นเงาตามตัววันนี้ก็เช่นกันเขามาดูเธอซ้อมร้องเพลงประพลที่แอบดูอยู่เห็นความสนิทสนมของทั้งคู่ก็อารมณ์บูด ปณิตาที่เฝ้าดูประพลอีกทอดหนึ่งไม่พอใจที่เห็นเขามาคอยเฝ้าดูปานตะวัน ทีมทำเพลงเห็นว่าปานตะวันทำผลงานได้ดีจึงบอกให้ซ้อมแค่นี้ก่อนอาทิตย์หน้าจะเริ่มอัดเสียงกันเดี๋ยวทีมงานจะส่งเดโมไปให้เธอซ้อมพลางๆก่อนเธอรับคำอย่างเนืองๆอานนท์เห็นสีหน้าท่าทางของเธอก็เข้ามาถามว่าเป็นอย่างไรบ้างดูเธอไม่ค่อยจะมีความสุข ปานคงเครียดนะคะ จะเข้าห้องอัดแล้ว เออ ปานขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ พูดจบ ปานตะวันเดินออกไป ปัทมาเห็นพี่สาวไปพ้นแล้ว เข้ามาถามอานนท์ว่าชอบพี่สาวของเธอใช่ไหม เขายอมรับว่าใช่ เธอขัดข้องอะไรหรือเปล่า ปัทมาไม่ขัดข้อง เชียร์ให้เขาจีบ ให้ติด เธอจะได้สบายใจไม่ต้องมีคู่แข่งมาแย่งคุณประพล แค่ยายปณิตาคนเดียวก็พอแล้ว ฉันไปก่อนนะ ปัทมาโยนระเบิดเสร็จแกล้งจะไป อานนท์ร้องเรียกไว้ ผมไม่เข้าใจคุณปานกับไอ้พลยังไง แล้วจะเป็นคู่แข่งเรื่องอะไร นี่คุณเป็นเพื่อนกัน คุณดูไม่ออกเหรอ ที่คุณประพลเขาคอยช่วยพี่ปานตั้งหลายอย่าง ฉันยังสงสัยเลยว่าเขาจะชอบกัน แต่ฉันไม่ยอมหรอกนะ เพราะฉันสั่งพี่ปานแล้วว่าอย่ายุ่งกับคุณประพล อานนท์งงไปหมดกับสิ่งที่ปัทมาพูด วานช่วยขยายความให้ฟังทีว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรกันแน่ ปัทมาเล่าหมดเปลือกตั้งแต่ประพลช่วยปลดหนี้เป็นแสนๆให้ปานตะวัน พาไปหาหมอตอนมือเจ็บ และยังแอบมาหากันตอนดึกๆอีก ทั้งที่ปกติพี่สาวของเธอไม่เคยยอมออกไปไหนกับผู้ชาย ถ้าคนไม่ได้ชอบกันจะทำแบบนี้ได้อย่างไร อานนท์ถึงกับน่าเครียด ที่ห้องซ้อมเต้น ปานตะวันคิดถึงเดี่ยวกับตั้มอยากให้มาทำเพลงร่วมกัน การเป็นศิลปินเดี่ยวทำให้เธอไม่มีความสุข ท้อแท้ไปหมด ทรุดลงนั่งแปะกับพื้นห้อง น้ำตาไหลพราก ประพลเข้ามานั่งพื้นข้างๆ ถามว่าเป็นอะไร เธอรีบปาดน้ำตาทิ้ง บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรแล้วลุกหนี เขาคว้าแขนเธอไว้ เธอไม่ทันตั้งหลักล้มลงนั่งบนตักเขา ประพลเห็นเธอร้องไห้ก็โอบกอดไว้ อานนท์เดินมาที่หน้าห้องซ้อม เห็นภาพบาดตาพอดี นึกถึงคำพูดของปัทมาที่ว่าทั้งคู่อาจชอบกัน รู้สึกสับสนไปหมด ไหนประพลเคยบอกไว้ว่าไม่มีทางชอบผู้หญิงแบบปานตะวัน ทนดูไม่ไหวหันหลังจะไป ปณิตากำลังจะมาที่ห้องซ้อม เห็นอานนท์ก็ร้องทักว่ามาทำอะไรตรงนี้ เขารีบเดินไปหา พี่หิว นี่ไปกินข้าวเป็นเพื่อนพี่หน่อยสิ ไม่ชวนเปล่า อานนท์ดึงแขนปณิตาออกไปเลย ปานตะวันผลักออกจากอ้อมกอดของประพล ลุกขึ้นจะไป เขาร้องถามอีกครั้ง สรุปว่าเธอเป็นอะไร เธอส่ายหน้าไม่ได้เป็นอะไร ประพลรู้ว่าเธอมีปัญหาอะไรบางอย่าง ตามไปคว้ามือพาออกไป ฝ่ายอานนท์ชวนปณิตามากินข้าว แต่ตนเองไม่แตะต้องอาหารแม้แต่น้อย มัวแต่จมอยู่กับความคิดตนเอง ปณิตาต้องสะกิดถามว่าเป็นอะไร ไหนบอกว่าหิว ไม่เห็นกินอะไรเลย เขาฝืนตักอาหารกิน ไม่ให้เธอสงสัย ประพลพาปานตะวันมาที่สวนสาธารณะริมน้ำ บรรยากาศร่มรื่นของที่นี่ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น จึงยอมพูดเรื่องค้างคาใจให้เขาฟังว่าเธอไม่อยากจะเป็นศิลปินเดี่ยวอย่างที่เขาต้องการได้ แม้จะพยายามแค่ไหนแต่มันก็ออกมาไม่ดีอยู่ดี ขอโทษเขาด้วยที่ต้องมาเสียเวลากับเธอ สีหน้าไม่มีความสุขของเธอ ประพลเห็นได้ชัดเจน หลังเล่นดนตรีที่ผับเสร็จ ปานตะวันบอกกับตั้มว่าจะไม่ทำงานที่ค่ายเพลงอีกแล้ว อยากทำงานกับเพื่อนๆมากกว่า และเธอได้บอกเรื่องนี้กับประพลไปแล้ว ตั้มขอร้องเธออย่าล้มเลิกความฝัน อย่าให้เขากับเดี่ยวเป็นตัวถ่วงของเธอ อย่าลืมว่าเธออยากมีชื่อเสียง เพราะมันจะทำให้เธอได้เจอกับแม่ เขากล่อมจนเธอยอมสู้ต่อ ขันกลับถึงบ้าน ปานตะวันหยิบรูปถ่ายของแม่ที่ใบหน้าขาดหายไป โดยมีเธอนั่งบนตักขึ้นมาดูถ้าหนูดัง แม่จะจำหนูได้ใช่ไหม แม่จะมาหาหนูใช่ไหม เพื่อที่หนูจะได้เจอกับแม่จริงๆ และเพื่อแม่จันกับน้องจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น หนูจะสู้ ปานตะวันสูดลมหายใจเข้า ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง รุ่งขึ้น มินจูเอาคลิปปานตะวันนั่งตักประพล แถมกอดกันในห้องซ้อมเต้นมาให้คุณสากับป๊อปดู ขณะกำลังเมาส์แตกถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ปณิตามาคว้ามือถือของมินจูไปดู เห็นภาพบาดตาแทบสติแตก แต่ต้องข่มเอาไว้ เธอแอบถ่ายคลิปคุณประพล ถ้าคลิปนี้หลุดไปจะเกิดอะไรขึ้น ฉันยึดโทรศัพท์เธอไว้ก่อนก็แล้วกัน ปณิตาว่าแล้วเดินออกไปโดยกำมือถือของมินจูไว้แน่นด้วยอารมณ์โมโห